สำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ หรือว่าผิวพรรณเนี่ยมันหมองคล้ำไม่สดใสนะคะ ตัวนี้เลยพี่ตั๊กให้ตัวนี้จัดการเลยนะคะพี่ตั๊กเนี่ยโหอยู่กับเอมิมาสามปีแล้วแล้วเมื่อก่อนนี้พี่ตั๊กก็จะมีปัญหาพวกผิวหน้าผิวพรรณมันไม่สดใสมันหมองคล้ำเพราะว่าพี่ตั๊กบางทีก็ไปถ่าย outdoor บ้างก็เจอแบบว่าแดดแรงๆฝ้ากระมันก็ถามหานี่เลยพี่ตั๊กให้เอมิจัดการเลยนะคะคือไม่เคยเปลี่ยนใจเลยให้ตัวนี้ดูแลมาโดยตลอดยาวนานเลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยพี่ตั๊กแบบชื่นใจมากคือเข้าไปดูในรีวิวนะลูกค้าเนี่ยคือเรียกว่าถ้าเกิดสั่งไปแล้วเนี่ยจะต้องกลับมาสั่งซ้ำอีกไม่ว่าจะลูกค้าเก่าหรือว่าลูกค้าใหม่ก็ตามเลยนะคะชื่นใจมากเห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะที่ทุกท่านเนี่ยกลับมาสั่งซ้ำกันดีใจจริงๆเลยค่ะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่เมตตานะคะวันนี้พี่ตั๊กมีโปรมามอบให้กับทุกคนนะคะนี่เรียกว่าหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะคะสามร้อยเก้าสิบหรืออีกหนึ่งโปรสามขวดค่ะจัดไปเลยห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะมีโปรพิเศษพิเศษจริงๆเลยนะคะต้อนรับปีหกห้าเลยเพื่อแฟนๆเอมิของเรานะคะโปรพิเศษต้อนรับปีหกห้านั่นก็คือเจ็ดขวด หนึ่งพัน บาทเท่านั้นรีบจัดไปเลยนะจ๊ะทุกคน